พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงขอประชาชนร่วมมือเดินไปข้างหน้ากับกลยุทธ์สามแกนหลักซึ่งกล่าวคร่าวๆคือโครงการของรัฐที่กำลังพัฒนาภาคอุตสาหกรรมทั้งหมดที่ยังยอมลงทุนอยู่ในประเทศไทยและสุดท้ายคือธนาคาร โดยกล่าวว่าพยายามจะหาทางให้ธนาคารปล่อยเงินกู้เพื่อให้คนไทยสามสิบล้านคนเอาไปลงทุนแบบงงๆว่าสภาพเศรษฐกิจโดยรวมแบบนี้ที่แม้แต่รัฐบาลเองยังไม่รู้ว่าจะหารายได้จากที่ไหนแต่กลับบอกให้ประชาชนสามสิบล้านคนช่วยกันหารายได้เข้าประเทศทั้งที่เศรษฐกิจไม่เอื้อน้ำมันแพงค่าไฟแพงค่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคแพงมหาโหดยังมีหน้ามาอ้างสามแกนหลักทั้งที่คนไทยเห็นสภาพการบริหารมาแล้วแปดปีคุณอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ดารานักแสดงชื่อดังแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นความลำบากจากการบริหารเศรษฐกิจดังกล่าวโดยได้พูดถึงค่าไฟที่ยังพุ่งทะยานสูบเลือดประชาชนไม่หยุดโดยกล่าวว่าแถแต่แถจนสีข้างถลอกหมดแล้วปรับขึ้นค่าไฟอีกเหรือคะมองหน้าประชาชนหน่อยนะถึงที่มาจะไม่ได้ยึดโยงอย่าอยู่ต่อเลยไปเถอะนี่อยู่มาจนจะเลือกตั้งใหม่แล้วนโยบายเก่าๆทำได้กี่ข้อ